แล้วก็มีแมลงบินมาตายหน้ากล้องเลยนะเนี่ย เฮ้ย สุดยอด จะตามติดตูดไปเลย ยังไงนี้ เวนตามไปครับผมสาวคอนแวนต์อยู่ซอยนี้ครับ แต่ไม่หมาละไก่
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง gino_chayanin เหมือนเดิมครับผม ก็วันนี้ จะมาทำคลิปนะ ไป เรียนรด.นะครับผมว่า นั่งรถไปเรียนรด.นะครับผมนั่งไปเนี่ย ไปทางไหนแล้วก็ผ่านอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ จะได้ เห็นกันนะว่า ผมเนี่ย ขับรถผ่านอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าผม ว่าผ่านอะไรบ้าง โอเคนี่ก็เป็นเวลา 6:11 น.ออกจากบ้าน ต้องรีบแล้ว <coughs> แล้วผมเดี๋ยวไปดูกันเลย
นี่นะ เพิ่งขับออกมาจากหมู่บ้านแล้วผมออกมา ซอย หน้าบ้านแล้วก็ ตอนนี้อยู่ ในซอยบ้านแหละ ซอยติดทะเลนะ นี่นะครับก็ ขับวิ่งไป ผมก็นั่งอยู่ด้านหลังนะ วันนี้เอาไมค์มาไว้ข้างในนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าลมจะเข้าเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า อาจจะมีเสียงวีเพราะว่า เดี๋ยวผมปิดไอ้นี่ น่าจะมันยังมีอยู่ตรงนี้มันปิดไม่ได้ เพราะทำติดไอ้นี่ไว้ไงจากคลิปก่อนๆก็น่าจะได้ยินเสียงผม ชัดกันอยู่แหละครับเพราะว่าปกติไอ้ไมค์เห็นไหม ผมเอาไปติดอยู่ตรงหน้ากากกันเนี่ยทุกที่มันจะอยู่ตรงคอมันก็จะรับเสียงใช่ไหมมันก็รับได้ นี่อยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ได้อยู่แล้วแหละ เอ้านี่ก็ โอ้โหพ่อด้วยไม่รู้เห็นหรือเปล่าอยู่ข้างพ่อเป็นคนขับนะ ก็นั่งไป ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่า ไปไกล ไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นซอยสแกงงามแต่ผมจะออกทางนี้ก่อนเลย เพราะว่า เรียกว่าไงเดี๋ยว ทางนี้ มันไปอีกทางหนึ่งนะเลี้ยวซ้ายมาแต่ มันยังไงมันอ้อมก็จริงแต่มันจะปิดได้แบบปิดได้เร็วกว่ามันจะแบบทำเวลาให้เร็วกว่า ครับผมก็ทางที่ผมจะไปนะก็จะมีถนนกาญจนานะครับผมถนนกาลปทุกนะแล้วก็มีผ่านสาทรนะครับแล้วก็ สุดท้ายเลยก็จะตรงไปผ่านหน้าโวเทคนะครับผม โอ้ตรงนี้เขาทำนี่อยู่ฝุ่นฟุ้งเลย นี่พื้น นี่แล้วผมก็ตรงมาทางนี้นะ มุดลอดไป ก็เสียงลมมันก็อาจจะยังเข้าเหมือนเดิมนะเพราะว่า หมวกกันน็อกนะเวลามันโดนลมยังไงมันก็มีเสียง ผมนั่งอยู่อมเอาหูไว้ข้างในผมยังได้ยินเสียงลมเลย มันก็เสียงลมมันก็ตีกับหมวกมันก็มีเสียงแหละ มันก็เข้ามาอยู่ดีครับทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้ผมกำลังจะเลี้ยว เข้าถนนกัลปพฤกษ์ครับผม แล้วก็จะผ่าน บ้านน้าผมด้วย อยู่ซ้ายมือ ก็เดี๋ยว คุณเลยคุณจะผ่านมาตรงซ้ายมือก็จะ เป็น นะผมศาลพระพ่อเสือนะ อยู่ตรงนู้นเล็กๆเลย นู่นนะครับผม แล้วก็นี่ ผมมาข้างล่างก็เป็นถนนกาญจนา ภิเษกนะ แล้วก็ นี่นะครับผม กำลังจะแตะถนนกัลปพฤกษ์ใกล้ละอีกนิดนึง นี่ผมก็ ถึงแล้วผมถนนกัลปพฤกษ์นะ ก็ตอนนี้ผมก็ หน้าตาดูวิงวับวิงวับอย่างเดียวเลยครับแล้วก็มีแมลงบินมาตายหน้ากล้องเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย สุดยอด มีแมลงบินมาตายอยู่หน้ากล้องโอ้โหเละเลยฮะ ผมตอนนี้เราก็เรียกว่าไงดี อาศัยรถกู้ชีพผมผ่านไว้ด้วยนั่นเอง จะตามติดตูดไปเลย จังหวะนี้ แวนตามไปครับผม ก็ ตรงมุมขวาด้วยจะเห็นปีกแมลงที่บินมาตายเมื่อกี้ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะเช็ดออกให้ แต่อีกแป๊บนึงจะเช็ดให้ ไม่ชอบไปแตะมันเบียดแย่ไม่รู้ ครับผม คือ มาไล่วิ่งตามทาง BTS มาเรื่อยๆนะความจริง วงเวียนใหญ่ ถึงสถานีวงเวียนใหญ่แล้วตรงนี้ นี่เลยก็ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าผมขึ้นสะพานสาทรนะ ใกล้ถึงแล้วแหละ มาจะถึงแล้วจะถึงสาทรนะแต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยจริงๆ ไกลมากครับผมบอกเลย นี่เป็นเวลา6:41นะผม รถติดได้ขนาดนี้ก็ สุดเฟี้ยว เดี๋ยวผมชูให้ดูสูง ว่า 6:40 แล้วก็ยังไม่คงไม่ถึงดีกว่า ยังคงไม่ถึง เลย 6:40 แล้วก็อยู่ย่านสาทรนะจำได้ว่าที่เราดูสะพานตรงนู้นก็มองไม่เห็นแถวๆนี้เหมือนกันนะครับ โอ้ยลมมันแรง ตรงนี้ก็ถึงที่ที่พ่อผมจะโยกเยกโยกโยกเยกแล้วครับผม ตัวกล้องก็จะเห็นไม่โยกนะเพราะตัวมีกันสั่นนะแต่ก็แบบ แต่ผมก็โยกเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อยหนักด้วย นี่ผมไอคอนสยาม เห็นตึกนั้นไหม เห็นชื่อมาแล้วเห็นป้ายชื่อมาแล้วด้วยผม ตาผมเห็นนะแต่ไม่รู้ก็เห็นว่านี่ โอ้ยนี่ไงชัดเจนเลยเขาทำรถไฟฟ้ามาจอดได้ไอคอนเลยสุดยอด ข้ามสะพานสาทรแล้วนะ จังหวะนี้ กลางแม่น้ำนู่นตรงนู่นตรงนู้น ตรงไหนนะ ซ้ายมือแหละ เลยไปไกลๆสุดลูกหูลูกตานู่นเลยเพราะว่าสะพานแม่น้ำเจ้าพระยามันจะโค้งๆนะผม นี่ผมได้คริสเตียน ลูกพี่ลูกน้องผมเรียนโรงเรียนนี้นะ แล้วก็ตอน ที่ผมยังอยู่ สารศาสตร์นะผมก็ เรียกว่าไงมาเรียน บาสที่โรงเรียนนี้ด้วยนะ นี่ซ้ายมือเป็นเฮลแหลนนี่ตึกมหานคร ใกล้ๆนี้ก็จะเป็น โรงเรียนกวางเจ้านะครับผมกวางเจ้าเสวยเซิงนะ นี่ก็ผ่านข้างบนแล้วจุดแลนด์มาร์ค น้อยๆที่เขาไปถ่ายรูปกันบ่อยๆ สาวคอนแวนต์อยู่ซอยนี้ครับ แต่ไม่หมาละไก่ซ้ายมือเป็นสวนลุมนะ สวนลุมพินีแหละแล้วก็นี่ ตรงไปถนนวิทยุนะครับผม ใครดูคลิปนี้ก็เหมือนได้นั่งรถไปกับผมเลยเนี่ย แต่ก็ไม่รู้จะยาวแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับผม เป็นด้านหลังสวนลุมนั่นเองฮะซ้ายมือก็จะเป็นที่จอดรถของสวนลุมเพราะ ว้าว ตรงนี้ถนนสารสินนะครับผมสารสินใช่แหละผมน่าพูดถูกหลังสวนลุมง่ายๆ ตอนนี้อยู่หลังสวนลุม ครับผม นี่หลังสวน <laughs> แยกหลังสวน <laughs> เพราะเขาเข้าใจตั้งชื่อแล้วผมขอหมุนนิดนึง โอ้ยหมุนโอ้โห อาศัยไปได้ละ ล็อกแน่นเกินเมื่อกี้นี้ขวามือพระพรหม แล้วก็ ซ้ายมือเป็นเบอร์เทใช่ไหม เลี้ยวซ้ายไปก็ไปสยาม ที่เพื่อนผมมันชอบมารถไฟ ในนี้น่าจะรอเข้าอยู่
นี่กำลังโค้ง
นี่ก็โค้งไป แล้วก็กำลังจะตรงเข้าแล้วผม ก็มาจากหลายฝั่งรถไฟ แล้วดูเราเหมือนวิ่งทะลุทั้งเมืองมาเพื่อที่จะไปเรียนรอดอนะ แล้วแบบเราอยู่อีกฝั่งของเมืองอ่ะแล้วก็วิ่งมาทะลุอีกฝั่งของเมือง นี่ ซ้ายมือก็จะเป็น แพลตินัม โนเทลแบงคอกแพลตินัม ออกมาแล้ว นี่ผม ตอนนี้ก็ถึงประตูน้ำแล้วนะโอ้อีกนิดนึงแล้วผมแล้วก็จะถึงถนนวิภาวดีนะ เลี้ยวซ้ายจะไปอนุสาวรีย์ชัยครับผม รถติดมวกๆนี่ใครเอ่ย ไม่น่าใช่เทพศิรินทร์เลี้ยวซ้ายอย่างนี้
7 โมง
นี่เราวิ่งทะลุเมืองแล้วเนี่ย วิ่งผ่าเมืองมาเลยไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหวิ่งผ่าเมืองจริงๆด้วย คลิปนี้เรียกผมจะตั้งชื่อคลิปว่า คลิปผ่าเมืองไปเรียนรอดอ วิ่งผ่าเมืองไปเรียนรอดอ เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปไว้อย่างนี้เฟี้ยวดิ วิ่งผ่าเมืองไปเรียนรอดอสุดยอด ดีนะเนี่ยวันนี้ผมออกมาเช้า เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าออกมาช้ากว่านี้อีกนิดนึงนี่ก็ น่าจะไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันเนี้ย น่าจะแบบสายเลย เป็นหัวหน้าหมวดด้วยเรา นี่ก็ 7:04 ครับผมตอนนี้ ลงมาถึงโรงเรียน ตอนนี้ไปเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวิภาวดีครับผม เย้ นั่งรอดอมานะผมก็จะมาลงป้ายนี้นะส่วน นักเรียนทั้งโรงเรียนผมแล้วก็โรงเรียนอื่นเราก็ชอบเหมาแท็กซี่กันมา นี่เทพศิรินทร์เหมาแท็กซี่กันมา ขวาไปก็เพื่อขวา ว้าว นี่ครับผมกลับรถแล้ว ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อย เหมือนจะหลุดไปกับหน้ากากเลยหัว โอ้แป๊บนึงปกติผมจะเข้าซอยนู้นนะแต่ก็ ไม่ได้เข้าวันนี้เข้าตรงนี้ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนรีบเข้าแล้ว
กินข้าว นี่ก็จะมีครูฝึกมายืนคุมนะผม มาคอยโบกให้นักเรียนรีบๆเดินเข้าฐานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าแล้ว เดี๋ยวโดนเรียกเดี๋ยวโดนโบกว่างไม่เอา ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปพาเดินทางมาที่ศูนย์ฝึกรด.นะ เรียกขับรถผ่าเมืองมาเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปแล้วนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะติ๊งติ๊งติ๊งนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมลงที่บินมาตายหน้ากล้องผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย